สวัสดีค่ะ ที่นี่วังอาค่ะ วันอังคารที่ 2568 ค่ะ ตอน 15 นาฬิกาค่ะ วันนี้ค่ะ ตีเลนเฉพาะหน้าที่นะคะ ไล่ปลาเฉพาะหน้าที่ ระบายน้ำ2แผ่นค่ะ ตีตรงนู้น แล้วก็ตรงหน้าที่นะคะ จุดนี้คือจุดชำกุ้งค่ะ เราก็กั้นกระชังแล้วก็ใส่กักชาไปเมื่อวานนะคะ ใช้กักชาไปครึ่งกระสอบค่ะ ตอนนี้พ่อกับหัดก็ไปประจำการอยู่ที่อวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลากจากตรงนั้นมาหน้าประตูค่ะ เดินมาปิดประตูน้ำแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มลากอวนแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าอวนจะหนักมากค่ะ เดินได้ยากเพราะว่าในน้ำเป็นเลน
ตายยาก
เป็นสามแยกนะคะ ตรงนู้นอวนก็จะเลี้ยวไม่ถึงนะคะ ก็เลยต้องใส่กักชาช่วย แล้วเดี๋ยวก็ไล่ไปหน้าที่ได้เลยค่ะ
แต่เราไล่ไปแล้วก็กว้างไม่พอนะ
เนื่องจากอวนยาวไม่ถึงหน้าที่นะคะ ถ้าลากไปก็คงไม่สามารถข้ามร่องได้ ก็เลยต้องหยุดอยู่แค่นี้ แล้วก็ไประบายน้ำค่ะ อวนนี้ก็ปักเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวว่าเราจะกักพื้นที่ให้แคบลงแล้วเราก็จะวิ่งเรือให้น้ำขุ่นนะคะ เป็นเส้นตรงเพื่อให้ปลาออกค่ะ อวนน้ำขี้เลนค่ะ กลับลำแล้วค่ะ รอบที่1ต้องใช้แรงนิดนึงค่ะ ติดตื้นนะคะ ต้องเข็นหน่อย เดี๋ยวเราจะมาลากปลาใน
สองสามรอบ
ล็อกที่ 2นะคะ ที่เป็นอวนกั้น ตาหยาบนะคะ
100 เมตรเลยนะ
เพราะว่าอันนี้เป็นที่กว้างใส่กักชาแล้วยังมีปลาหลงอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะลองลากดูว่ามีปลาติดไหม
ผมว่าไม่อั้นหรอกคนขยันเนี่ยต้องได้กินอิ่ม นอนหลับ
ผมก็กินไม่เปลืองแล้ว
ประชิดนะคะ แล้วก็โอบข้ามไปฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีปลาติดไหม
เฉยๆก่อน
เรื่องน้ำเรื่องอะไรก็เรื่องมันไม่รู้
ขยาย
เห็นมีสักตัว
สรุปว่าไม่ได้ปลาสักตัวนะคะ มีแต่ปลาเน่าติดค่ะ
ปลามันเข้าด้านข้างไง
เดี๋ยวเราจะย้ายอวน ขยับเข้าไปข้างในหน่อยนะคะ
ก็ของ
เพราะว่าอันนี้น้ำท่วมถึงแล้วปลาเข้าได้ค่ะ
ต้องลากป้องไว้ก่อนกลัวปลาวิ่งเข้า
ย้ายอวนนะคะ ยาวค่ะ ไม่ไปกำหนดจุดอยู่แถวต้นไม้ดงนี้นะคะ
รอเดี๋ยวกำหนดจุดก่อน
อวนก็เริ่มเป็นรูป เป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ ยาวมากผืนนี้
อ๋อไม้เหรอ
เหนื่อยผมบ้างนะไม้ใช้เยอะนะมีอีกเยอะ มีอวนนี่